เตรียมส่งพี่เอกครับผมคันนี้พันสองซีนะครับพันสอง custom คันนี้พี่เอกได้ใส่ของแต่งก็เป็นพวกสายหัวเทียนกันล้มปลายท่อครับคันนี้เปลี่ยนแค่ปลายท่อไม่ได้เปลี่ยนกองเปลี่ยนกล่องนะครับ คลาสสิกมากเดิมๆท่อเป็น twin slash นะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าใส่แต่ปลายท่อ Sportster พันสองเป็นยังไง ผมว่าก็ดังอยู่นะ มียิงบ้างเป็นปกติ เพราะว่ารถไม่ได้จูนนะครับกองเดิม กล่องเดิม ยิงนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนกองกับเปลี่ยนกล่องเบิ้ลเวลายกคันเร่งก็ยิงอยู่แล้วครับเป็นปกติ ลั่นๆเลยคันนี้เปลี่ยนแค่ปลายท่อใส่กันล้มใส่ชิวหน้า ยังส่งพี่เอกจัดให้ พอเดินเบาแล้วก็จะเบากว่านี้หน่อยนะอันนี้คือรถยังไม่ได้จูนกล่องรอบมันจะเลยไม่ได้นิ่งมากนะครับ มาไกลๆก็ไม่ดังเท่าไหร่นะ ลองเบิ้ลประมาณสักสามพันรอบดูนะ พอยกแล้วยิงทันที เห็นไหมยิง ฝากด้วยครับพันสอง custom ครับตอนนี้ยังพอมีว่างนะปีหน้าหาไม่ได้นะพันสองซีเนี่ยบอกเลยใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมยีให้คำปรึกษาเสมอฝากด้วยนะครับ